จัดอันดับปืนที่มีคนใช้เยอะที่สุดในเกม FreeFire อันดับ สี่ พาราฟอล อันดับ สาม สกา อันดับ สอง เอ เค อันดับ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็ม แปด
อยู่ตรงนี้ช่วยด้วย
ปืน เอ อาร์ อันดับหนึ่งในดวงใจคนดูคิดว่าเป็นปืนไหนและปืนอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันนะครับ อาจจะเป็น FAMAS เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ เค สกา หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ คนดูคิดว่าเป็นกระบอกไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคนดูมี สี่ กระบอกนี้ คนดูจะเลือกกระบอกไหน หนึ่ง p e r f o สอง เอ เค สาม สกา สี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ถ้ามี สี่ กระบอกนี้ คุณจะเลือกกระบอกไหนเป็นอันดับหนึ่ง คอมเมนต์กันเข้ามาบอกเลยนะครับ ผมรออ่านในคอมเมนต์เลย ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย